สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับวันบันเทิงนะคะ วันนี้อยู่กับพัตโตะแล้วก็ใบเตยค่ะ คุณผู้ชมค่ะก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะ ว่าเราจะต้องทักทายคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ทั้งทางโทรทัศน์นะคะ
ครับ
รวมถึงไลฟ์ผ่าน Facebook แล้วก็ YouTube เพจของวัน สามสิบเอ็ด ด้วยนะคะเออเพจของวันบันเทิงด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะ
ครับ
ใครที่ไม่สะดวกดูทางทีวีเนี่ยตอนนี้เรามีไลฟ์นะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage วันบันเทิงรวมถึง YouTube ของวันบันเทิงด้วย สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามอยู่ทางทุกๆช่องทางด้วยนะคะ
ใช่แล้วขออนุญาตโบกมือทักทายทุกคนนิดนึงนะปกติเราเจอกันแต่หน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าตอนนี้เราอัปเดตข่าวบันเทิงกันสดๆพร้อมกันทั้งสามช่องทางเลยใครดูอยู่พูดคุยทักทายคอมเมนต์เข้ามาแต่ถ้าจะเป็นกรุณากดแชร์ให้เราด้วยกดไลค์ให้เราก็ดีเหมือนกันนะ
อืม ถูกต้อง
คุณผู้ชมครับเริ่มข่าวแรกวันนี้ถามก่อนว่าคุณจำชื่อนี้ได้หรือเปล่าเอ๋มิราเอ๋มิราเนี่ยเป็นภรรยาเก่า
อ๋อ ค่ะ
เป็นอดีตภรรยาของคุณไพบูลย์ซึ่งคุณไพบูลย์เนี่ยก็คือคนที่เป็นข่าวกับน้องต่ายน้องกระต่ายพันนิพาที่เป็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ยคุณผู้ชมให้ดูภาพก่อนจะได้ย้อนความทรงจำได้เรื่องราวก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยก็คือคุณเอ๋มิราเนี่ยออกมาแฉความสัมพันธ์ก่อนที่คุณไพบูลย์จะมาตอนนี้คบกับคุณกระต่ายเรียบร้อยจริงจังไปแล้ว
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือจบไปแล้วนะไม่พูดถึงแล้วนะคุณผู้ชมแต่ที่จะเล่าข่าววันนี้คือเจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ดฮะก็คือหลายท่านเรียกติดปากว่านายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยนะครับเรียกว่ามาถูกจังหวะมาก
ค่ะ
ตอนนี้ฮะจากข่าวล่าสุดที่ออกมาเนี่ย นายห้างจับคุณเอ๋มิรามาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ชื่อว่าดนไปของนิวสเตยสุชาดาเนื้อหาฮะเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพตามไปนะแล้วฟังเนื้อหาดูสะท้อนความเสียใจของคนที่ถูกแฟนนอกใจเพิ่งปล่อยมาเมื่อวานนี้เองสิบสิงหาคมที่ผ่านมาคือเรียกว่านายห้างประจักษ์ชัยมาถูกที่ถูกเวลามากๆจับน้องเอ๋มาตอนนี้ก็เรียกว่าโอ้มันตรงเป๊ะปังกับเนื้อหากับชีวิตจริงที่เกิดขึ้นมากเลยทีเดียว
อืม ใช่ คือต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะถูกจังหวัดอย่างที่ถูกจังหวะอย่างที่พี่พัฒน์บอกจริงๆนะคะ
ครับ
เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอากระแสที่ถูกคนติดตามวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
อืม
มาเล่นในมิวสิกวิดีโอเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะยังจับสาวเอ๋เนี่ยนะคะเซ็นสัญญา สอง ปีในนามของค่ายใหม่ค่ะ ชื่อว่า Tree Boss Band นะคะ เป็นการรวมตัวกันของคนเบื้องหลังค่ะ ของวงการเพลงอีสานอินดี้นะคะ ก็จะมีป่าเทพเลิงนกทาเป็นนักแต่งเพลง มีประจักษ์ชัยไหทองคำแล้วก็เบิร์ดพนานะคะ เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเอมิราเนี่ยแหละค่ะ ลุยทำเพลงใหม่ชื่อฟ้ามีตากำหนดปล่อยมิวสิกวิดีโอเนี่ยประมาณวันที่ สิบสามสิบสี่ สิงหาคมนี้ก็น่าจะได้ชมกัน
ครับ อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้แล้วคุณผู้ชมฮะทีนี้ฮะพอเอมิรามาเป็นเด็กในสังกัดไหทองคำแล้วเนี่ยนะฮะในห้างประจักษ์ชัยก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็ให้เป็นอดีตไปละกันเดินหน้าทำงานใหม่ที่สำคัญคุณผู้ชมฮะในห้างประจักษ์ชัยกับคุณไพบูลย์อดีตสามีของคุณเอมิราเนี่ยรู้จักกันนะก็คือเป็นเพื่อนในแวดวงดนตรีด้วยกันนี่แหละนะครับซึ่งยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับไพบูลย์นะฮะแต่ทีนี้
อืม
แฟนๆแฟนคลับหลายๆคนก็สงสัยถึงประเด็นหนึ่งไงว่าเรื่องคดีล่ะอะไรอย่างไรหรือเปล่าในอนาคตรวมถึงตอนนี้มีชาวเน็ตบางท่านฮะตั้งฉายาให้เอ๋มิราว่าเป็นเมียหลวงสุดช้ำเจ้าตัวจะว่าอะไรอย่างไรกับประเด็นเหล่านี้ลองไปฟังครับ
ค่ะ อืม
รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ ไม่ชอบเลยค่ะคำว่าเมียหลวงในใจตอนนั้นก็คิดอยู่นะคะว่าทำไมน้อยใจชีวิตจังเลย ชีวิตเราทำไมต้องมาเจออะไรที่มันหนักขนาดนี้ แต่พอคิดอีกทีก็รู้สึกว่าก็ดีแล้วที่เจอแบบนี้หนูจะได้รู้ว่าตัวเองเข้มแข็งขนาดไหนตอนนี้ก็เริ่มต้นใหม่เลยค่ะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องอดีตแล้วค่ะ
ตั้งใจจะให้มันจบไปด้วยดี หรือว่าแม้แต่ในคดีในชั้น ศาลอะไรเราก็พยายามที่จะ หาทางออก ทุกคนก็บาดเจ็บ เราต้องมองถึงอนาคตของตัวเล็กๆทั้งสองคนที่เกิดมาทั้งฝ่ายคนนี้ทั้งฝ่ายคนใหม่ ทุกวิกฤตก็เป็นโอกาสให้แต่ละคนได้มีการต่อยอดในในสาขาอาชีพตัวเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นคดีความน้อยใหญ่ของน้องที่จะเจอ ผมไม่อยากจะให้เกิดขึ้น แต่ถ้ามีอะไรที่เหนือบ่ากว่าแรง ผมก็จะค่อยๆปรึกษากันและหาทางออก ให้สันติวิธีแล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดี
อื
อืมเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ผ่านไปนะตอนนี้ใครที่ติดตามคุณเอ๋อยู่หรือว่าติดตามไหทองคำเรคคอร์ดอยู่ไปติดตามชมเพลง
ม ค่ะ ค่ะ
และบทบาทของ เอ็ม วี ได้และไม่แน่นะเราอาจจะได้เห็นผลงานใหม่ๆของคุณเอ๋ออกมาหลังจากนี้ก็เป็นได้นะครับ
อืม ใช่แล้ว
ยังอยู่ที่เรื่องราวของวงการลูกทุ่งคุณผู้ชมครับผมแต่พาไปแดนใต้กันหน่อยดีกว่าเป็นคู่ที่หลังๆนี่หลายคนเริ่มชัดเจนแล้วนะว่าหวานหวานคู่นี้
คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผ่านมรสุมผ่านคำวิพากษ์วิจารณ์มาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันค่ะ
เออเออ
คุณผู้ชมค่ะสำหรับนักร้องสาวแดนใต้นะคะ อย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับหนุ่มยิวนะคะ
นี่
แฟนหนุ่มนายตำรวจนั่นเองค่ะ คบหากันมาได้ตอนนี้เนี่ยสามเดือนแล้วนะคะ ล่าสุดก็ไม่รู้นะคะว่าสาวเจนนี่เนี่ยอยากจะเป็นเจดันอยากจะดันแฟนหนุ่มเนี่ยขึ้นเป็นศิลปินด้วยอีกคนหรือเปล่านะคะ
เออ
ก็เลยจับแฟนหนุ่มเนี่ยมาร้องเพลงคู่กันค่ะ กับเพลงรักหวานซึ้งชื่อว่าเก็บรักไว้นานๆอืม
โอ้โหคุณผู้ชมฮะดูฮะมันไม่ได้แค่ร้องอย่างเดียวไงมันมีภาพแบบนี้มาประกอบให้เห็นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเอ๊ะ
เอออันนี้ไม่ใช่ เอ็ม วี ใช่ไหม
ไม่ใช่ แต่อาจจะได้เห็นด้วยไหมก็ไม่แน่ใจแต่ได้ยินเสียงของหนุ่มยิวแน่ๆ
เออ ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นเจ๊ดังอย่างที่เตยว่าจริงหรือเปล่าให้เธอเล่าดูแล้วกันครับ
โอ้ยพี่ อย่าเรียกว่าดันเลยเพราะว่าจริงๆเหมือนยิวเนี่ยแบบพื้นฐานเขาใน TikTok อะไรเงี้ยก็มีคนติดตามอยู่แล้ว เราไม่ได้ดัน <laughs> ทำงานกับแฟนมันก็มี moment น่ารักน่ารักเยอะค่ะ เราอยากทำผลงานเพลงคู่ให้เขาแบบ เอฟ ซี มีความสุข คือเอาจริงๆหนูว่าใช้เป็นเพลงประกอบงานแต่งได้เลยนะ ถ้าใครที่กำลังจะแต่งงานเอาไปได้เลยนะ เอาจริงๆตอนอัดเสียงไม่เป็นประกายเลยนะคะ แบบจะมีแบบ เหนื่อยหน่อยค่ะเหนื่อยหน่อยแต่สนุกดีค่ะ ก็มีความสุขกับชีวิตดีค่ะ พี่ช่วงนี้หนูรู้สึกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันกำลังดีขึ้น แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่หนูชอบตัวหนูเองมาก ๆ ยิ้มมากขึ้น สนุกสนานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตั้งแต่คบกันมาจนถึงตอนนี้เราพยายามที่จะพัฒนาตัวเองกันมาตลอดชอบชอบกันที่เป็นแบบนี้กันอยู่แล้วตอนนี้
เพลงนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะย้ำชื่อเพลงเก็บรักไว้นานๆ
โอ้โห
เพลงนี้เนี่ยได้คุณพ่อแท้ๆของสาวเจนนี่ช่วยแต่งด้วยนะคะแล้วก็ได้ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ซึ่งเธอก็บอกว่าทำตามมาตรการนะ
อ่าฮะ
ไม่เกิน ห้า คนในการถ่ายทำเออ
เออ เดี๋ยวนะคุณลองดูภาพโปสเตอร์เนี่ยเมื่อกี้นะขอขออนุญาตขึ้นอีกรอบหนึ่งครับภาพเมื่อกี้นี้เนี่ย
อุ้ย
อ่าถ้าเกิดเธอให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะเป็นเพลงในงานแต่งงานได้ก็ได้อ่ะเชื่อแล้วนะตอนนี้เพราะภาพนี้เหมือนพรีเวดดิ้งเหมือนกันนะ
ใช่กำลังจะบอกเลยว่าภาพนี้ก็พรีเวดดิ้งได้เลยเหมือนกันเออ
โอ้ แล้วเขามี channel ชื่อ ยูเจน Channel เรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะเป็นว่าใครเป็นแฟนๆก็ไปติดตามแล้วกันนะแฟนคลับเธอเยอะนะคุณผู้ชมฮะอย่างตอนถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็มีคนเห็นเหมือนกันว่ามีช็อตน่ารักน่ารักเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความหวานของสองคนนี้คุณผู้ชมฮะนี่ฮะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้อยู่ใน เอ็ม วี นะฮะแต่ว่าเป็นคุณตาคุณยายคู่หนึ่งมาขายหนังตะลุงพอดีหนังตะลุงเลยอ่ะเนี่ยตัวแผ่นหนังเนี่ยคุณผู้ชม
อืม ค่ะ เออ
แล้วน้องเจนนี่ก็ชอบแล้วก็เอ็นดูด้วยอุดหนุนฮะ ให้เงินช่วยเหลือไป สามพัน บาทแล้วก็แลกกับสินค้าที่คุณตาคุณยายขายนี่แหละ
อืม
หลายคนก็มองว่าโอ้เธอมีจิตใจงามนะเธอไม่ได้แบบปล่อยผ่านไปว่าเอ๊ะ
ใช
เขาผ่าน่ไปยังไงไม่สนใจแต่นี่สนใจไงเออก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเหมือนกันคุณผู้ชมเธอบอกนะว่า
เออ
สามพัน บาทอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรมากแต่ถือว่าอยากช่วยเพราะถือว่าเออเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างถ่ายทำ
ค่ะ
เอ็ม วี เดี๋ยวรอดู เอ็ม วี แล้วกันความน่ารักจะทวีคูณอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอชมกันนะครับ
อืม ใครที่มี plan แต่งงานช่วงนี้ก็อาจจะลองพิจารณาเพลงนี้นะคะมาใช้ในงานก็ได
ฮะ เอาเป็นได้เป็นได้ เออ
้ <laughs> ส่วนคนนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปร่วม Happy Birthday ด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับคุณแม่ยังสาวอ๋อมสกาวใจนั่นเองนะคะอายุครบ
ครับ
สี่สิบห้า ปีบริบูรณ์เชื่อไหมคะคุณทั้งหุ่นทั้งหน้าตาไม่เหมือนคนอายุหลัก สี่สิบขึ้นไปเลยจะบอกให้
สวยมากบอกเด็กมหาลัยก็เชื่อ
นี่ซึ่งเจ้าตัวนะคะเขาก็บอกว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะเรียบง่ายแน่นอนเพราะว่าด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะไม่สามารถออกไปฉลองวันเกิดตามร้านอาหารหรือว่าจะไปเที่ยวเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดก็ไม่ได้
ครับ
แต่ว่าไม่คาดคิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะคะกลับกลายเป็นว่าสามีแล้วก็ลูกชายน้องจอมทัพเนี่ยไปซื้อเค้กมาให้แล้วก็นำมาให้ตอนที่เพิ่งตื่นนอนนะคะก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์เล็กๆแต่ว่าชื่นใจในปีนี้ส่วนเรื่องของขวัญนะคะพี่อ๋อมบอกว่าปีนี้เนี่ยไม่ได้เล็งอะไรไว้ไม่ได้ต้องการอะไรเลยอยากแค่ให้คนไทยทุกคนได้ฉีดวัคซีนเท่านั้นเอง
เออ อุ๊ย
ปีนี้นะเอาจริงนะไม่ได้อยากได้เลยเลยอะ อยากให้ทุกคนได้ฉีดวัคซีนพูดตรงเลย มันจะได้กลับมาทุกอย่างแล้วคืออยากจะให้คุณภาพชีวิตทุกคนดีกว่านี้ไม่ได้ขอให้ตัวเองเลยไม่ไม่ไม่ได้จะมาอะไรเลยนะนี่พูดจริงๆเลยว่าทุกอย่างของเราอันนี้ที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เราก็มีเพราะว่าทุกคนที่เขาสนับสนุนเราอะนะคะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าตอนนี้ อ่ะพี่อ๋อมยังโชคดียังยังยังได้มีงานทำหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางคนที่เขาบอกว่า ไม่มีงานหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ไปทำงานเลยเงินเก็บที่เขาเก็บไว้เพื่ออนาคตอ่ะเขาต้องเอามาใช้จนจนหมดแล้วเนี่ยในทุกวันนี้ที่เราทำทุกอย่างเนี่ยก็เพราะว่าเราอยากจะเห็นทุกคนเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเป็นวันวันหนึ่งที่ที่เราก็อยู่กับครอบครัวอยู่แล้วปกติทุกปีก็จะไปทานข้าวข้างนอกหรือว่าบางปีเราก็อาจจะไปแบบว่าไปเที่ยวกันเออไปทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีนี้มันมันสถานการณ์เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว
ก็เรียกว่าเป็นดาราอีกคนหนึ่งนะคะที่ร่วมออกมาคอเอาอยู่ตลอดเลยเราก็เป็นกำลังใจให้อยากให้คนไทยทุกคนได้รับวัคซีนนะคะแต่เตยเชื่อว่าอีกหนึ่งของขวัญที่คุณแม่อ๋อมได้ก็คือเจ้าพ่อจอมทัพเขาทำให้ถูกหวยตลอดเลย
ครับ ครับ อ๋อเออเออคุณก็มาลงตรงนี้ได้นะ ชอบจังเลย
<laughs> ดิฉัน happy เพราะตอนนี้เขาได้ชื่อว่าเจ้าพ่อจอมทัพแล้วใครที่สนใจก็ไปติดตามเลขที่น้องจะให้ได้นะคะ
เออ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  ฮะก็อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมฮะเป็นอีกหนึ่งความสุขในช่วงที่เราต้องอยู่บ้านกันยาวๆกันไปนะฮะ
อืม
คุณผู้ชมอีกหนึ่งความสุขที่บอกไปแล้วนะว่าถ้าไม่มีอะไรทำจริงๆเนี่ยคุณเปิดช่องวันสามสิบเอ็ดไปเรื่อยๆเนี่ยเรามีอะไรให้คนอยู่เรื่อยๆนะอย่างอีกหนึ่งรายการที่อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะได้ชมแล้วฮะ The Star Idol กำลังจะมาแล้วคุณผู้ชมเราได้รู้จักกรรมการหลายท่านแล้วเรารู้จักพิธีกรสองท่านไปแล้ววันนี้เจาะลึกที่กรรมการอีกหนึ่งคนดีกว่าคนนี้นนทนนท์ฮะเป็นไอดอลของคนรุ่นใหม่หลายๆคนถ้าจำได้เขาเองเป็นหนึ่งคนที่ผ่านการประกวดมาแล้ว
อืม ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็โด่งดังจากตรงนั้นและสัมผัสมาแล้วว่าคนที่อยู่บนเวทีประกวดเนี่ย
อืม
รู้สึกยังไง
ใช
วัน่นี้ฮะบทบาทใหม่ของเขาคือการเป็นกรรมการด้วยตัวเขาเองเรื่องราวเป็นอย่างไรเราไปฟังครับ
มันเป็นมันเป็นมากกว่าแค่การประกวดให้ผู้คนบันเทิงอะแต่มันคือการได้พัฒนาบรรทัดฐานของวงการบันเทิงไทยต่อไปด้วย เราจะเห็นเลยตั้งแต่คนที่เป็น type ของปีศาจเลย สั่งให้ทำอะไรก็ทำได้ทำได้หมด
เพื่อดาวดวงนั้น ที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้น และฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้น ต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้น
ผู้เข้าประกวดส่วนมากเนี่ยอายุคือไล่เลี่ยกับเรา เพราะฉะนั้นในมุมของเราคือการแชร์ experience ของเราที่ที่เจอมาโดยตรงกับการทำงานแบบไหนยังไงบ้าง อาจจะได้ประสบการณ์ตรงเหล่านั้นแหละที่ผ่านจากการประกวดเรามา มันทำมันมันทำให้เราเข้าใจผู้เข้าประกวดมากขึ้นอ่ะแล้วก็ พาเขาไปในในทิศทางที่ที่มันดีขึ้นได้เร็วขึ้น
มันคือ competition น่ะมันคือการประกวด เราจะเอาเพลงที่ได้ แปด ไม่ได้ เราเผลอๆเราต้องเอาเพลงที่ได้มากกว่า สิบ ด้วยซ้ำเพราะถึงเวลาโชว์จริงๆ เราจะ drop ลงมาเหลือ สิบ เหลือ เก้า เองครับ
คือในส่วนของเด็กๆเนี่ย เพื่อนๆใช้คำว่าเพื่อนๆก็ได้นะเพราะอายุก็เท่าๆกับผมอะบางคนนี่เราจะเห็นเลยตั้งแต่คนที่เป็น type ของปีศาจเลย สั่งให้ทำอะไรก็ทำได้ทำได้หมด กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่กลางๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าต่อยอดได้ กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยที่เรารู้สึกว่าโอ้โหสู้หลังชนฝาเลยอะแต่ว่าทั้งสามคนเนี่ยครับอย่าลืมว่า The Star Idol เราไม่ได้มีแค่การแข่งขันแค่รอบเดียวแล้วจบแล้วตัดสิน เรามีอีกหลายรอบมากๆ เพราะนั้น มันก็มีโอกาสได้เช่นกันที่บางทีปีศาจอาจจะกลายไปเป็นลูกแมวก็ได้ หรือแบบเด็กหลังห้องที่สู้จนหลังชนฝา วันหนึ่งอาจจะไปอยู่แถวหน้าตารางก็ได้
การที่เราพาคนคนหนึ่งเข้าไปอะครับนั่นแปลว่าเราจะต้องพาคนหนึ่งคนน่ะไปสู้กับคนเก่งๆอีกหลายๆคน
เราสนุกมากกับการได้ได้เห็นการพัฒนาของเขา เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ย คนดูจะได้เห็นพัฒนาการ แล้วก็ความมีคุณภาพที่มันมากขึ้นในขณะเดียวกันตัวเขาอะได้สิ่งเหล่านั้นไปอยู่กับตัวเอง มันเป็นมันเป็นมากกว่าแค่การประกวดให้ผู้คนบันเทิงอะแต่มันคือการได้พัฒนาบรรทัดฐานของวงการบันเทิงไทยต่อไปด้วย เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้ก็จะเป็นคน set standard ใน generation ต่อๆไป
เพื่อดาวดวงนั้น ที่ฝันที่อยากเป็น
มีความครีเอทีฟซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะสิ่งนี้จะสร้างสิ่งใหม่ในหลายๆสิ่งเดิมได้ครับ
ต้องสู้จนสุดใจ
เขาได้หมดเลยว่าจะเป็นคำว่า The Star หรือคำว่าไอดอล
เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า
โอ้โห ตื่นเต้นน่ะเอาจริงๆ
จริง
คือทั้งเพลงที่เราได้ยินเวอร์ชันใหม่แล้วเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ทั้งบรรยากาศของผู้เข้าประกวดผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนคือไม่ธรรมดาหนักใจแทนนนท์เหมือนกันนะ
เออ คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งศิลปินที่มีพัฒนาการที่เราเนี่ยจะเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ
เออ ฮะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางดนตรีแบบที่กลายเป็นไอดอลของทุกๆคนไปเลย
ไม่มีใครคอรหาเขาได้เลยตอนนี้จริงๆ
อืม
ชอบคำพูดหนึ่งประโยคเมื่อสักครู่นี้ของนนท์มากฮะเขาบอกว่านี่มันไม่ใช่แค่การประกวดของวงการบันเทิงนะ มันไม่ใช่แค่ให้ใครมาเต้นมาร้องมาลำแค่นั้นนะ แต่มันคือการพัฒนาการยกระดับมาตรฐานวงการบันเทิงไทยจริงๆ เพราะเด็กเหล่านี้คุณผู้ชมฮะ
ใช่
เด็กทุกวันนี้เก่งมากนะ เขาได้ดู YouTube เขาพัฒนาตัวเองเร็วมาก เขาจะเป็นคนเซตมาตรฐานใหม่ๆ ที่ไกลกว่าเดิมให้คนรุ่นต่อๆไปได้ด้วย
แล้วเวทีเดอะสตาร์คุณผู้ชมเตยเชื่อว่าพิสูจน์มาแล้วจากดาวประดับวงการหลายๆคนนะคะ
ฮะ โอ้จริง
ที่สร้างมาจากเวทีนี้ และเตยเชื่อว่าเดอะสตาร์ไอดอลก็จะเป็นอีกหนึ่งการกลับมาที่จะสร้างดาวดวงใหม่สร้างศิลปินที่มีคุณภาพให้กับวงการจริงๆ
กับ ถูกต้องและที่สำคัญคุณจะได้พบกับความสนุกเข้มข้นจากคณะกรรมการด้วยทั้งฝีไม้ลายมือและฝีปากแซ่บๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ยงทรงยศพี่หนุ่มกะลาพี่ลีเดียสรันรัตน์รวมถึงนนทนนท์เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับลองดูนะฮะว่าใครจะเป็นผู้คว้าดาวในครั้งนี้ติดตามมันได้วันอาทิตย์ที่
อืม
ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ หกโมงเย็นเสนอเป็นตอนแรกห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ
ใช่ โอ้โห เห็นภาพแค่นี้คุณผู้ชมตื่นเต้นจนขนลุกนะคะบอกเลยว่าสมัยนี้ศิลปินเนี่ยไม่ได้ทำได้แค่อย่างเดียวเท่านั้น
เออ ครับ
อีกหนึ่งคนที่เป็นตัวอย่างคนคุณภาพของวงการบันเทิงก็คือคนนี้เลยค่ะ
ไอดอลเหมือนกันนะ
มิวศุภศิษฐ์นะคะ หลายคนน่าจะรู้จักกันดีค่ะ โดยเฉพาะแฟนๆซีรีส์ของช่องวัน สามสิบเอ็ด โด่งดังนะคะจาก TharnType The Series ทั้งสองทั้งสองซีซั่นค่ะและไม่ใช่แค่การแสดงเท่านั้นผลงานเพลงเองก็ไม่เบาจากซิงเกิลที่ออกมาแล้วหลายซิงเกิลรวมถึงอัลบั้มล่าสุดด้วย
ใช่ ครับผมชื่อว่า สามหกห้า นะฮะ ออกมาก็ติด Top สิบ Albums on Worldwide iTunes หลายประเทศทั่วโลก และอีกหนึ่งอันที่แฟนคลับดีใจมาก ๆ ฮะ ก็คือติดบิลบอร์ดด้วยคุณผู้ชมฮะ กับ Hashtag World Digital Song Sales ก็คือเป็นยอดขายของอัลบั้มของเพลงทั้งโลก
อืม ค่ะ
ติดทั้ง ห้า เพลงเลยคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เนี่ย Twitter ของ Billboard ส่งแท็กมาหาหนุ่มมิวนะ ก็คือแท็กว่า
เออ
World Digital Song Sale เป็นการแสดงความยินดีอะไรแบบนี้ ต้องบอกว่าผลงานเพลงก็ดี แฟนคลับก็ทรงพลังมากๆ เจ้าตัวรู้สึกอย่างไรไปฟังครับ
เป็นเพลงล็อตใหม่ของอัลบั้มด้วย ห้า เพลงเลยก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีดีใจดีใจมากจริงๆครับตอนนั้น เราก็เป็นศิลปินยังหน้าใหม่อยู่เลยนะ เพราะว่าเพิ่งมาเป็นเพิ่งปีเดียวเองครับผม แล้วก็ปล่อยอัลบั้มมา ผมรู้สึกว่าเพลงเพลงที่ทำออกมาเป็นอย่างเพลงที่ผมแต่งเองเป็นเพลงที่เขียนมาจากแบบความรู้สึกแล้วก็เรื่องราวจริงๆ แฟนๆเขาต้องรับรับรู้ได้แหละถึงแบบถึง story ถึงเรื่องราว ถึง emotion ถึงความรู้สึกต่างๆ ที่มันมาจากเพลงนี้ครับผมผมก็ไปตามดูทวิตครับผมแฟนๆดีใจมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าคือผลงานนี้เราตั้งใจทำมาเพื่อตอบแทนแฟนๆนี่แหละครับผมแล้วแบบเขาดีใจเขาประทับใจก็เราก็รู้สึกยิ่งดีใจมากกว่าเดิมอีกครับให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกๆคนเร็วๆนี้ครับผม
เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่คนไทยภาคภูมิใจมากๆจริงๆแฟนคลับตอนนี้เนี่ยทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศมีเยอะมากก็รอติดตามผลงานของมิวกันต่อไปก็แล้วกันนะคะ
โอ้โห ฮะ จริง ใช่แล้วครับแต่ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมครับพ่อยกแม่ยกรอเลยเพราะว่าตรีชัยณรงค์ก็มาเหมือนกันมาไลฟ์เพลงนี่ไม่ได้หายไปไหนนะฮะแล้วการไลฟ์ของเขาแต่ละครั้งเนี่ยมีประโยชน์ด้วยเกิดอะไรขึ้นบ้างช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังครับ
เออ
กลับมาอยู่กันต่อกับวันบันเทิงคุณผู้ชมครับทักทายกันอีกครั้งหนึ่งนะทั้งหน้าจอทีวีช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ไลฟ์ Facebook YouTube Live ด้วยในวันบันเทิงทักทายทุกคนนะจ๊ะคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เราด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเราขอเอาใจพ่อยกแม่ยกของตรีชัยณรงค์กันสักหน่อยค่ะแน่นอนคุณผู้ชมค่ะโควิดรอบนี้เนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับทุกคนจริงๆค่ะ ตรีชัยณรงค์ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ไม่มีงานคอนเสิร์ตเนี่ยมานานกว่าห้าเดือนแล้ว
ครับ
ไม่มีรายรับเข้ามารวมถึงไม่มีงานด้วยนะคะแต่ก็บอกเลยว่าจริงๆตัวเองเดือดร้อนเนี่ยก็ยังไม่เดือดร้อนเท่ากับคนอื่นๆที่เขาเดือดร้อนจริงๆ
อ๋อ อ่ะก็จริงนะคือเขารู้แหละว่ามันมีคนลำบากเยอะมาก
อืม
แล้วคนนี้เนี่ยเป็นคนดีจริงๆคุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยลุกขึ้นมาทำความดีเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับด้วยการไลฟ์ Facebook รับบริจาคหาเงินซื้อชุด พี พี อี ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสนาม จังหวัดสระแก้วบ้านเกิดของหนุ่มตรีนี่เองนะครับ
แสบ กล่องสมบูรณ์
ค่ะ
เรื่องราวที่มาที่ไปเป็นอย่างไรลองไปฟังครับ
ไม่เสียหายครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะพยายามบอกน้องให้ซีน
มีน้องครับแล้วก็พี่ที่ ที่ทำงานอยู่กับทางโรงพยาบาลที่ที่สระแก้วครับติดต่อเข้ามาว่าตอนนี้ชุด พี พี อี ทางโรงโรงพยาบาลสนามทางนู้นมันค่อนข้างขาดแคลนก็เลยตกลงกับน้องกับกับพี่สาวตัวเองว่างั้นเดี๋ยวตีลองหาทางช่วยดูตีก็เลยมาลองไลฟ์สดร้องเพลงแล้วก็ระดมทุนจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับแฟนเพลงนี่แหละครับยอดบริจาคได้มา ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทครับก็น่าจะตกได้ประมาณสามร้อย สามร้อยชุดณตอนนี้เราจะรอหน่วยงานทางผู้ใหญ่อย่างเดียวไม่ได้เพราะมันอาจจะไม่ทันใจด้วยสถานการณ์มันรุนแรงแล้วมันไปไปเร็วผมเองไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรเลยพี่แต่ผมเป็นกระบอกเสียงได้ใช้สิ่งที่ตัวเองมี มาเป็นสะพานบุญ
คือถ้าเป็นพ่อยกแม่ยกหรือแฟนคลับของหนุ่มตรีชัยณรงค์อยู่แล้วอ่ะจะรู้นะว่าเขาเป็นคนที่ไลฟ์บ่อย
ใช
ร้องเพ่ลงคิดถึงแฟนๆก็มาทักทายเซฮากันไป
แสบ
ค่ะ
แล้วบางทีคุณผู้ชมฮะ
กล่องสมบูรณ์ไม่เสียหายครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะพยายามบอกน้องให้ซีน
แม่ยกพ่อยกก็น่ารักใจดีโอนเงินให้ฟรีๆไปเลยให้หนุ่มตรีนะ
ที่ขาก่อนนะครับ เพราะว่าบางที
เออ
แต่ตรีก็อ่ะได้รับเงินมาเข้าบัญชีแบบนี้
คนแก่เขา เขาทำงานต้องเร็วมันก็เลยอาจจะมีการโยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอส่งต่อแล้วกันเอาไปบริจาค
ใช
ตัวใหญ่
เนี่ยน่ารักเหลือเกินคุณผู้ชมฮะอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งร่วมบุญกับก้อง
่
ยังจำ
ห้วยไร่ด้วยนะทำเป็นโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดสกลนครเนี่ยตอนนั้นร่วมบริจาคไป หกหมื่น บาทก็เรียกว่าเป็นคนที่เสียงดีไม่พอจิตใจดีและคิดดีตลอดเวลาด้วยอันนี้ชื่นชม
ใช่ คือต้องบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
เออ
คุณผู้ชมเราจะได้เห็นประชาชนด้วยกันเองเนี่ยยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือกันเยอะมาก แล้วนี่ก็ไม่ใช่เคสแรกนะคะ เพราะว่ายังมีเหล่าคนบันเทิงอีกเยอะ เยอะมากจริงๆที่ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนในวิกฤตโควิด
อืม
สิบเก้า นี้ยังไงเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งให้กับทุกๆคนเช่นเดิมนะคะเอาล่ะตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วครับ
เราต้องให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยส่งกำลังใจให้กับนักร้องคนนี้ค่ะ
โอเค
เป้บดินทร์นั่นเองนะคะ ตอนนี้เรียกว่าโหนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย เพราะว่าภรรยาของเขาค่ะ อย่างสาวกรสิภูตานะคะ เกิดภาวะเสี่ยงคลอดลูกแฝดก่อนกำหนด ใครที่เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาจะรู้เลยว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยค่ะ ต้องรีบส่งโรงพยาบาลนะคะ ตั้งแต่กลางดึกของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็แอดมิดรอดูอาการมากว่า สี่ วันแล้วค่ะ ล่าสุดหนุ่มเป้นะคะ เขาก็เปิดใจกับทีมวันบันเทิงว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยน่าเป็นห่วง เพราะว่าภรรยาปวดท้องหนักมากกว่าปกติ โชคดีนะคะ ที่ส่งโรงพยาบาลทันไม่อย่างนั้นเนี่ยจะต้องทำคลอดแบบฉุกเฉินแล้วแน่ๆ
โอ้คือหนุ่มเป้บอกว่าใจหายหนักมากคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะคุณหมอบอกว่าฉีดยาระงับการคลอดก่อนกำหนดแล้วนะครับเพราะถึงแม้ว่าอายุครรภ์ตอนนี้สามสิบสองสัปดาห์ก็คือแปดเดือนพอดีเนี่ยก็คือถือว่าพ้นขีดอันตรายแหละแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าควรจะให้ลูกอยู่ในท้องให้นานที่สุดจะดีกว่าลองไปฟังครับ
คือมันจะมีหลายปัจจัยมากที่จะบอกให้รู้ว่าเด็กพร้อมหรือไม่พร้อม อย่างแรกก็อาจจะเป็นเรื่องจำนวนวีคของของของเด็กที่อยู่ในครรภ์นะครับ พูดง่ายๆถ้าเกิดเป็นในเชิงการแพทย์เนี่ย คุณหมอเขาจะแนะนำว่าให้อยู่ในครรภ์ให้นานที่สุด เพราะว่ามันจะปลอดภัยต่อเด็กแล้วก็เด็กจะพัฒนาได้มากที่สุด ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เรายังคงยื้ออยู่ตอนนี้เป็นห่วงครับก็ต้องมอนิเตอร์ตลอด แล้วก็คือโชคดีมากที่พอเราเข้ามา admit ที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอแล้วก็พยาบาลที่โรงพยาบาลคือดีมาก คือเราไม่ได้ไปเจ็บกับเขา เราทำได้แค่แบบดูแลแล้วก็เป็นห่วง แล้วก็สงสารเขาครับ คิดไว้กับทางที่บ้านของน้องกรกับที่บ้านของผมไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วว่าเราจะเอาแค่ไหว คือถ้าสมมติว่าจะให้ on ยาจนถึงขั้นที่แบบน้องกรต้องล้มไปคนหนึ่งเนี้ยก็คงไม่ทำแบบนั้น เพราะถ้าสุดท้ายแล้วน้องออกมาแต่น้องกรต้องล้มอะไรเงี้ยมัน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 ก็ไม่คุ้มกันอยู่ดี
ตอนนี้ก็เรียกว่าต้องรอดูอาการนาทีต่อนาทีเลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะใช้ยาระงับการคลอดก่อนกำหนดเนี่ย แต่ว่าทางด้านของคุณแม่ก็จะมีผลข้างเคียงนะคะ ก็คือจะมีอาการใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว แขนขาอ่อนแรงค่ะ โดยตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็ใช้ชีวิตอยู่บนเตียงตลอดเวลานะคะ ก็คือทานข้าวได้ขยับตัวได้ แต่ว่าจะต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดเป็นกำลังใจให้ค่ะ เชื่อว่า
อืม
เดี๋ยวช่วงเวลานี้ผ่านไปตอนที่เห็นหน้าลูกเนี่ยชื่นใจแล้วก็หายทุกอาการเลย
เนาะ ครับอ่ะขอให้แข็งแรงปลอดภัยทั้งคุณลูกแล้วก็คุณแม่เลยนะครับ คุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องราวครอบครัวแล้วอ่ะมันก็มีอะไรหลาย
ค่ะ
ๆ เรื่องให้เราคิดหนักเหมือนกันเนาะโดยเฉพาะช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนดูอยู่ตอนนี้เนี่ย
อืม
work from home ใช่ไหมไม่ใช่แค่ work from home เรียน from home ด้วย
ใช
ลูก ๆ ของหลาย ๆคนตอนนี้เหนื่อยไม่พอ
่
คุณพ่อคุณแม่บอกฉันนี่แหละเหนื่อย เพราะฉันไม่ได้แค่ work ฉันต้องเรียนกับลูกด้วยคุณผู้ชมฮะเราไปคุยกับพี่หนิงปณิตามา
ใช่
พี่หนิงปณิตาบอกว่าการเรียนออนไลน์ของที่บ้านก็คือน้องนิรินเนี่ยนะเหนื่อยมาก เพราะอะไรคือเหนื่อยตัวเด็กเองไม่พอ ผู้ปกครองอ่ะเหมือนต้องเป็นครูเองด้วยคือต้องคอยอธิบายอ่ะเตย
ปวดหัวแทนคุณแม่เลยอ่ะเตยเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายๆคนที่จะต้องช่วยลูกเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ยปวดหัวไปตามๆกันจริงๆ
ครับ <laughs> คือพี่หนิงฮะฝากไปถึงคุณครูครับ เพื่อจะหาวิธีการทำให้เด็กเรียนรู้ได้ แล้วก็เข้าใจมากกว่านี้ พ่อแม่จะได้ไม่ต้องมาอธิบายต่อ
อืม ใช
ลองฟัง่พี่หนิงเล่าให้ฟังครับ
คือหนิงว่านะในส่วนเพิ่มเติมเนี่ยหนิงอยากที่จะให้ครูได้มีโอกาสคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของแต่ละแต่ละคนด้วยว่าที่ลูกเรียนไปเนี่ยได้แค่ไหนแต่อยู่ที่บ้านเนี่ยพ่อแม่ต้องทำหน้าที่เป็นครูฉะนั้นพ่อแม่ก็ต้องประเมินลูกตัวเองแล้วลูกไม่เข้าใจอะไรคือบางทีพ่อแม่น่าจะสื่อสารกับครูได้ดีกว่านะตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ไม่รู้จะเป็นอย่างนี้อีกนานแค่ไหนก็ต้องฝากแบบในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาในการพัฒนาไอ้ตัวระบบออนไลน์ให้มันชัดเจนอย่างที่น้องนิรินเรียนพิเศษออนไลน์กับครูครูต่างประเทศอะนะเขาจะขึ้นเป็นหน้าจอ มาให้เลยแล้วเราก็มองกับหน้าจอแต่อันเนี้ยบางบางบางอันอ่ะมันยังเป็นแบบเราต้องไปรับหนังสือที่โรงเรียนแล้วก็ต้องมาดูตามหนังสือแล้วบางทีเนี่ยครูบอกกับเด็กบอกกับเด็กดูเด็กก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยที่ครูพูดคือหน้าไหนไปถึงไหนแล้วตรงไหนยังไงแล้วแล้วก็ค่าเราเรียนลดหน่อยก็ดีเหมือนกันหนึ่งนะค่าน้ำค่าไฟโรงเรียนก็ไม่เสียสองคือค่าอาหารก็ไม่ได้เสียสามพ่อแม่ก็ต้องเป็นคนสอนทุกอย่าง total ก็ต้องก็ต้องลดหน่อยไหมอ่ะ
พี่หนิงอะเล่าคล้ายๆกับผู้ปกครองหลายๆท่านนะตรงกันว่าค่าเทอมเนี่ยโดยเฉพาะเอกชนเนี่ยเขาก็ลดลงมาให้แล้วนะแต่มันก็ยังแพงอยู่ดีทีนี้พอเราจ่ายเงินไปแล้วคุณผู้ชมฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจก็คือว่าแล้วทำไมฉันต้องคอยมาทำหน้าที่ครูด้วยอ่ะเงินที่จ่ายไปน่าจะครอบคลุมการดูแลทุกอย่างแล้วฉันควรจะแค่คอยอ่ะดูแลเพิ่มเติมนิดหน่อยพออะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สองฝั่งนะเพราะคุณครูเองก็เพิ่งเจอเหมือนกันเพิ่งเคยสอน
ค่ะ อืม เออ ค่ะ อืม
from home เหมือนกัน
เออ
ก็คงต้องช่วยกันแหละคุณผู้ชมฮะใครมีไอเดียก็แชร์กันไปแต่เข้าใจหัวอกทุกคนจริงๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็ฝากถึงเหล่าโรงเรียนอาจจะหามาตรการหรือว่าวิธีสอนที่ครอบคลุมกว่านี้ก็แล้วกันนะคะ เอาล่ะตอนนี้พักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะ ช่วงหน้ากลับมาชมมิวสิกวิดีโอของสาวหวายปันธิสาค่ะซึ่งเพลงนี้นะคะถูกนำไปใช้ประกอบละครเรื่องหลงไฟค่ะ
ครับ
ที่แสดงโดยใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ
อืม
แล้วบอกเลยว่าเนื้อหาของเพลงด้านตรงกับชีวิตของก้านแก้วนางเอกมากๆ
โอ้โห
ยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ